สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ รับชมทันข่าวเวลา 15 นาฬิกากับการชนนิกานต์ สุพิทยาพรกันสักครู่นะคะ DSI เปิดความเชื่อมโยงบริษัท China Railway Number 10 รับงาน 29 โครงการรัฐ พบใช้คนไทย 3 คนเป็นนอมินีอำพรางถือหุ้น และอาจมีการฮั้วการประมูล พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ประชุมหน่วยงานของ DSI หลังรับกรณีเหตุตึกสตง.ถล่มเป็นคดีพิเศษในความผิดว่าด้วยการเสนอราคาต่อรัฐ เบื้องต้นได้ตรวจสอบที่บ้านของนายประจวบที่จังหวัดร้อยเอ็ด จากข้อมูลเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท China Railway Number 10 แต่ไม่พบตัว นอกจากนี้นายประจวบถือหุ้นในบริษัทนิติบุคคลกว่าอีก 10 บริษัท มีแนวโน้มว่าเป็นนอมินี หรือการถือหุ้นทำธุรกรรมอำพราง โดยจากการสืบสวนยังพบมีผู้ถือหุ้นที่เป็นคนไทยอีก 3 คน ที่มีรายได้ไม่เข้าเกณฑ์บริษัทนิติบุคคลถือหุ้นอยู่ในหลายบริษัทรวมทั้ง China Railway ด้วย ด้านรองอธิบดี DSI ระบุว่าบริษัท China Railway ควรจะประมูลงานกับภาครัฐได้เลย โดยไม่ต้องร่วมกับบริษัทไทย เพราะมีคุณสมบัติและผู้ถือหุ้นตรงตามกำหนด แต่ทำไมต้องใช้บริษัทไทยร่วมประมูลงาน ทั้งนี้ DSI ขอเวลา 2 เดือนในการตรวจสอบ นายแพทย์วิสิตตั้งนภากร รองอธิการบดีสถาบันพระบรมราชชนก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เขตสุขภาพที่ 9 และ 10 จังหวัดสุรินทร์ ลงพื้นที่ไปฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนทม บริษัทตาเมียง นำสิ่งของช่วยเหลือและเป็นขวัญกำลังใจมอบให้แก่ทหารประจำฐานชายแดน ที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงในพื้นที่ พร้อมทั้งให้กำลังใจ เครือข่ายอาสาสมัครช้างป่าสุรินทร์ที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลช้างป่าและลดผลกระทบต่อชุมชนโดยรอบจากนั้นคณะได้เยี่ยมชมปราสาทตาเมือน โบราณสถานสำคัญของจังหวัดสุรินทร์และติดตามผลการดำเนินงานตามแนวทางสบชโมเดล ซึ่งเป็นต้นแบบการพัฒนาสุขภาพชุมชน โดยนำแนวคิดปิงปองจราจรสุขภาพ 7 สี มาใช้ในการประเมินคัดกรองสุขภาพ และส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมแก่ประชาชน ในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วย
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
เริ่มต้นด้วยไข่กับแป้ง นวดแล้วก็หมุน แล้วก็ดึง ดึงจนเป็นเส้น ลวกในน้ำเดือดเดือด บะหมี่ที่มีคุณภาพเส้นต้องเหนียวนุ่ม อร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเผงความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ท่านผู้ชมคะฝากติดตามภาพยนตร์ซีรีส์ ซึ่งเป็นเรื่องศิลปศาสตร์ชาติไทยนะคะและ on air วันพรุ่งนี้วันแรกแล้วค่ะ พบกับการดินสอสีและอาจารย์โจ๊กทุกวันเสาร์เวลา 20:30 นทางททบ5นะคะและสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์พลาดไม่ได้เลยนะคะพบกับทันข่าวอีกครั้งในเวลา 16 นาฬิกาสวัสดีค่ะ